สวัสดีอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS อ่างศิลารถเข้าใหม่วันนี้นะครับผม 5 คันเลยทีเดียวนะ ปี 2017 เป็นรุ่น GL นะพี่ สีดำแบบนี้ Suzuki Ciaz มาพร้อมไฟหน้า เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคันนี้นะครับผม เป็นไง เบาๆ 285,000 ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาท ไปผ่อนอีกทีพฤษภาคมนะครับผมคันนี้นะ Suzuki Ciaz ปี 2018 นะครับผม สวย ๆ เลยนะ คันนี้เลยพี่แอดฮาร์ด2018 รุ่น GLS มีปุ่ม push start แล้ว ได้ไฟ daytime ไฟตัดหมอกนะ ไฟไฮโดรเจนนะพี่ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ครบๆเลยไฟ daytime ด้วยยังไม่พอนะ มีไฟตัดหมอกมาให้อีกโหอย่างคุ้ม แล้วคือราคาก็เบามากตัวนี้ราคาอยู่ 345,000 นะครับผม ใครชอบ Civic FC ปี 2000 เท่าไหร่ 2018 นะครับผม เครื่อง 1.8 เป็นรุ่น EL นะครับผม เป็นตัวท็อปนะครับผมตัวนี้นะ ราคา 745,000 เป็นสีเทานะครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคันนี้นะครับผม เป็นไงสวยๆแม็กนี่อย่างเงา แม็กนี่เป็นแม็กอลลอยนะครับผมเดิมจากโรงงานเป็นแม็ก two-tone นะ มาสีดำกับสีเทานะ สวยๆเลยนี่เป็นไง อันนี้เซียสสีขาวเป็นรุ่น GL Plus นะครับผมราคา 345,000 นะครับผมตัวนี้ฝากด้วยตัวนี้ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาท เอาไปเลย 6,000 กว่าบาทสีขาวมุกเป็นเซียสนะซูซูกิเซียสเป็นปี 2019 โทษทีนะครับผมเป็นปี 2019 และสีดำเป็น 2017 นะ อันนี้เป็น GL Plus สีดำเป็น GL เฉยๆนะ ตัวนี้ 375,000 นะ ขออภัยด้วยพี่ ตัวนี้ 375,000 นะครับผม ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะ ไม่ขี้เหร่แม็กเดิมไม่ชอบเปลี่ยนแม็กให้นะ FB ปี 2012 นะตัวนี้ เป็นไง FB นะครับผม Honda Civic FB ปี 2012 นะครับผมทะเบียนกรุงเทพด้วยสวยมากนะ ตัวนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่นะครับผมราคา 445,000